สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำ ฟังก์ชันพิเศษของเครื่อง KD X4 นะครับในการหารหัส Yamaha นะครับ ID 47 และ 49 นะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อช่างกุญแจนะครับ กรณีที่ลูกค้ามีรีโมทแต่ไม่มี KEY ID นะครับ เราจะใช้เครื่อง KD X4 หารหัสให้เรานะครับ เพื่อทำกุญแจเพิ่ม ทำยังไงไปดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้ามาที่ฟังก์ชันชิป การคำนวณรหัส PIN นะครับ การดึงรหัส Yamaha นะครับ ID 47 และ 49 นะครับ ตัวนี้นะครับของรีโมทของ Yamaha นะครับ จะต้องใส่ลงไปใน KD X4 นะครับ กดตกลงครับ แล้วกดอ่านครับ ทุกครั้งที่อ่านนะครับ จะมีต้องหัก coin นะครับ 200 coin แต่ถ้าเป็นรีโมทตัวเดิมนะครับ จะไม่เสีย coin ครับ สามารถอ่านซ้ำได้เลย กดตกลงครับ จะเป็นบาร์โค้ดนี้นะครับ ซึ่งตรงกันนะครับ ต่อไปนะครับ จะมาอ่าน ของ SUZUKI นะครับ ทำเหมือนกันนะครับ เราจะวางรีโมทของ SUZUKI ไว้นะครับ กดอ่าน PIN นะครับ ของ SUZUKI กดอ่านได้เลยครับ จะต้องหัก 200 coin เหมือนกันนะครับ เหมือนของ Yamaha เลยนะครับ ซึ่งบาร์โค้ดตรงกันนะครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาสอบถามที่ LINE @ผลเลิศหรือโทรเบอร์ 02-868-1990